ทุกคนวันนี้เราจะมาสุ่มวงบัสใส่
ปาก
ในนี้หนึ่งคน
เนี่ยเนี่ย เนี่ยผม
มา
บ่เห็นหน้าก็บ่มัก บ่มักขี้หน้าเลยบ่เห็นมันเฮ็ดหน้าตาทรงอย่าง พี่คิดว่าของกระดอกกระเดีย
นี่ทั้งวง
หน้าก็กลมๆใหญ่ๆ
ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ต้องเอาคนปลอม สไม่มอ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 เด็ดขาดจะไม่มอ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นตัวอะไร
สี่คุณ
นี่ สามคน
เอายิงกูพันหนึ่ง
เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่สี่คน
น้ำเนื้อ เอาเป็น กูเอาบางพันหนึ่ง
เดี๋ยวใส่ไม่ได้
งามเลยบ็อกเซอร์ฟองนี้ทำไมกู บ็อกเซอร์ อย่างเต็ม ฮ้อน
นี่
อยากอาบน้ำ
ก็ร้องเกลือน้ำผมเจ็บมา
จะมีวงบัสใส่ในนี้อยู่
มันเอาแพงวะ
เราก็
แต่เขาพันเอ็ดพันสองพันสามนี่
เราใส่ในนี้ไปเรียบร้อย
มันคนกันเองนะออกแปดร้อยเก้าร้อยเก้าร้อยพันนะ ปนั้นบางกันสี่
โอเค
มาดูด้วยจ้ามา
นั่น
ฮะ เดี๋ยว เอ้ย
มาลูกนะ เอาเร็วๆรีบเก็บ หาทองไปเก็บข้าวเร็วๆโอ้ยกูยังวิ่งหัวกู เอาเร็วๆเน่กูฮ้อน
โอ้ท้อง
ไม่